สวัสดีครับทุกคนพี่นิ่มนะ
สวัสดีครับผมวานะครับ
พบกับพวกเราและช่องอยากเล่าของเราอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับเรื่องที่พวกเราอยากจะมาเล่าและแชร์ให้ทุกคน ฟังในวันนี้เป็นเรื่องที่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวเราสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่ามันมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยนะครับน้องวานั่นคือเรื่องอะไรครับ
อ๋อนั่นคือเรื่องการใช้หลักวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันครับก็อย่างที่พี่นิ่มพูดเลยครับว่าหลายคนน่ะอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวเราสักเท่าไหร่เป็นเรื่องไกลตัวหรืออยู่แค่ในห้องทดลองหรือหนังสือเรียนครับแต่จริงๆสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับต้องถามพี่นิ่มครับว่าทำไมการใช้หลักการวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันถึงสำคัญครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและความเชื่อมากมายครับถ้าเราไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องเราอาจตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมข้อมูลผิดๆหรือการตัดสินใจที่พลาดได้ง่ายมากๆเลยครับหลักการคิดแบบวิทยาศาสตร์จึงสำคัญครับเพราะจริงๆแล้วหลักการคิดแบบวิทยาศาสตร์ก็คือการคิดแบบมีเหตุผลนั่นเองครับครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นหลายคนอาจสงสัยว่าวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไร วิธีคิดทางวิทยาศาสตร์คือกระบวนการใช้เหตุผลอย่างมีระบบ เพื่อแสวงหาความรู้หรือคำตอบเกี่ยวกับสิ่งต่างๆโดยอาศัยหลักฐานข้อมูลการสังเกตและการทดลองที่ตรวจสอบได้ไม่ใช่เพียงความเชื่อหรือความเห็นส่วนตัวนะครับหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะพูดแบบเข้าใจง่ายๆคือเราต้องเริ่มจากการมองโลกด้วยความสงสัยจากนั้นก็ตั้งคำถามหาหลักฐานอย่าเชื่ออะไรเพียงเพราะเขาบอกมาที่สำคัญเราต้องพร้อมปรับเปลี่ยนความคิดเมื่อเจอข้อมูลใหม่ๆ พูดง่ายๆก็คือใช้เหตุผลและหลักฐานแทนอารมณ์และความเชื่อส่วนตัวนั่นเองครับเราก็รู้ความหมายกันไปแล้วต่อมาเรามาดูขั้นตอนของวิธีการทางวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับน้องวา
อ๋อวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้เฉพาะในห้องทดลองเท่านั้นครับแต่ยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการแก้ปัญหาหรือการหาคำตอบในสิ่งที่เราสงสัยครับการคิดอย่างมีระบบและใช้เหตุผลจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้ชัดเจนขึ้นโดยมีหลักดังนี้ครับขั้นตอนแรกคือการสังเกตอันนี้เป็นพื้นฐานแรกสุดเลยของการคิดแบบวิทยาศาสตร์เราอาจจะเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียดก่อนครับการสังเกตเนี่ยจะทำให้เกิดความสงสัยและอยากหาคำตอบครับ หลังจากที่เราเริ่มสังเกตข้อสงสัยแล้วก็ต้องตั้งคำถามครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะอ่ะเมื่อเกิดข้อสงสัยเราจะเริ่มตั้งคำถามคำถามที่ดีที่สุดคือจุดเริ่มต้นของการหาความจริงครับขั้นตอนที่สามเนี่ยจะเป็นการตั้งสมมติฐานนั่นคือคาดเดาคำตอบที่เป็นไปได้ครับเราจะคาดเดาคำตอบล่วงหน้าตามความรู้หรือประสบการณ์นี่นะครับคือสมมติฐานเป็นไปได้แต่ถ้าไม่ตรงก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่ครับจากนั้นในขั้นตอนที่สี่จึงทดลองและเก็บข้อมูลเพื่อหาคำตอบคือหาหลักฐานหรือความเป็นจริงนั่นเอง การเก็บข้อมูลที่ชัดเจนจะช่วยทำให้เรามีหลักฐานประกอบการตัดสินใจได้ ต่อมาให้วิเคราะห์ผลว่าสิ่งที่เจอตรงกับสมมติฐานไหม เมื่อได้ข้อมูลแล้วให้วิเคราะห์ว่าผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ตรงกับสิ่งที่คาดไว้หรือไม่ ถ้าตรงก็อาจจะยืนยันสมมติฐานได้ ถ้าไม่ตรงก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่ สุดท้ายสรุปและปรับปรุง การสรุปผลและยอมเปิดใจรับข้อเท็จจริง แม้ผลจะไม่ตรงกับที่คิดไว้ ก็ถือเป็นการเรียนรู้ เราอาจจะปรับปรุงวิธีคิดหรือทดลองใหม่ เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้น ถ้าเราฝึกใช้บ่อยๆ เราก็จะเคยชินครับ และเราก็จะใช้เวลาไม่นานในการหาคำตอบ แต่ผลลัพธ์จากการใช้บ่อยๆ เนี่ยจะทำให้เราได้ประโยชน์มหาศาลเลยครับผม
ก็อย่างที่น้องวาว่ามาเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการนำมาประยุกต์ใช้กันบ้างครับ ว่าเราเนี่ยจะนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ได้ยังไงครับ เรื่องง่ายๆที่พี่อยากจะนำมายกตัวอย่างเนี่ยก็คือการสังเกตวิธีการพูดของคนอื่นกับเรานะครับ ดูว่าเขาคิดยังไงกับเรา การสังเกตก็คือการดูวิธีการพูดของคนอื่นกับตัวเราครับ ต่อมาการตั้งคำถามทำไมเขาถึงพูดไม่ดีกับเราแบบนี้ ต่อมาก็คือตั้งสมมติฐาน อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ชอบเราก็ได้ ต่อมาการทดลองหรือเก็บข้อมูลก็ให้เราลองดูวิธีการพูดของเขากับคนอื่น เทียบกับการพูดกับตัวเรานะครับ แล้วก็สังเกตผลที่เกิดขึ้นครับ จากนั้นเราก็วิเคราะห์ผลครับอ่าที่เขาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยเขาอาจจะพูดไม่ดีกับคนอื่นเหมือนกันนะครับ งั้นเขาอาจจะไม่ได้ไม่ชอบเราก็ได้ ให้เราเริ่มทบทวนแล้วก็สังเกตเพิ่มเติมครับ สุดท้ายสรุปจากเคสที่พี่ได้เล่าไปเนี่ยอาจจะสรุปได้หลายอย่างนะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่มีวิธีพูดแบบนี้ก็ได้ หรือเขาอาจจะกำลังอารมณ์ไม่ดีก็ได้ครับ แต่ที่สำคัญเลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ ให้ดูกันไปก่อน ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยสรุปว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังใช้ได้ในอีกหลายๆเรื่องเลยครับ เช่นในเรื่องสุขภาพ เวลาเห็นโฆษณายาลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ควรถามว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม ไม่ได้เชื่อแค่รีวิวครับ ด้านการเงินเวลาเราจะลงทุน เราต้องถามทั้งตัวเราเองแล้วก็หาข้อมูลว่ามันมีข้อมูลสนับสนุนไหมว่าลงทุนแบบนี้ดี หรือว่ามันเป็นแค่ข่าวลือครับโซเชียลมีเดียเนี่ยเราอาจจะเจอข่าวที่ แชร์กันเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ต้องเช็คให้ดีก่อนที่เราจะแชร์ครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงผิดพลาดและส่งผลกระทบต่อตัวเราครับ ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็อาจจะเช่นเรื่องแบบต้นไม้ที่บ้านทำไมถึงเหี่ยว อาจจะเพราะว่าเรารดน้ำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะ อันเนี้ยเราก็มาทดลองเปรียบเทียบดูแล้วก็หาคำตอบครับ ก็อยากให้ทุกคนลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้นะครับ แล้วน้องวาครับ การใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีประโยชน์ต่อตัวเรายังไงบ้างครับ
อ๋อประโยชน์เหรอพี่การใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมีประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเรามากๆเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือลดโอกาสถูกหลอกโดยข้อมูลเท็จครับสินค้าหรือบริการที่ไม่จริงอะไรทำนองนี้ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังทำให้เราตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นเพราะอ้างอิงจากข้อมูลไม่ใช่แค่ความรู้สึกครับและทำให้เราแก้ปัญหาได้เป็นระบบไม่ใช่เดาแต่จะค่อยๆทดลองและหาคำตอบครับ รวมถึงมันสอนให้เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะยอมรับว่าความรู้สามารถเปลี่ยนได้เมื่อเจอหลักฐานใหม่ครับ แล้วพี่นิ่มล่ะมีเทคนิคง่ายๆสำหรับทุกคนไหมครับในการจะนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันครับ
มีครับน้องวา หนึ่งคือเวลาเราจะเชื่ออะไรให้ถามตัวเองว่าหลักฐานคืออะไร มีอะไรมายืนยันไหมสอง แยกความคิดเห็นออกจากข้อเท็จจริงครับสามอย่ากลัวที่จะบอกว่าเรายังไม่รู้สี่ พร้อมที่จะปรับความเชื่อเมื่อได้ข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ครับห้าฝึกจดบันทึกและเปรียบเทียบครับเช่นจดว่าเรานอนกี่ชั่วโมงแล้ววันต่อมาเรารู้สึกยังไง จะได้หาความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งต่างๆครับแล้วในการนำวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์มาใช้เนี่ยน้องวาคิดว่ามันมีอุปสรรคยังไงบ้างครับ
อุปสรรคของการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่หลักๆสามอย่างนะครับพี่คือเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ย ความเชื่อเดิมที่ฝังใจมันมักจะทำให้เราต่อต้านข้อมูลใหม่ๆครับส่วนสองจะเป็นอารมณ์และความอคติของตัวเราต้องบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่บางทีเราก็เลือกเชื่อสิ่งที่ถูกใจมากกว่าสิ่งที่เป็นจริงหรือสิ่งที่ถูกต้องครับและสามเนี่ยสังคมรอบตัวเราครับบางทีเราก็เชื่อเพราะแค่ไม่ได้อยากแตกต่างจากคนอื่นแค่นั้นเองครับวิธีแก้คือฝึกหยุดคิดสักนิดก่อนเชื่อ แล้วก็ถามหาหลักฐานเสมอครับก็ง่ายๆประมาณนี้เลยครับ
ครับน้องวาก็ต้องบอกว่าการใช้วิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน คือการคิดอย่างมีเหตุผลใช้ข้อมูลและหลักฐานประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้เข้าใจและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ พี่ก็อยากให้ทุกคนมองว่าวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนแต่คือการใช้เหตุผล บวกกับหลักฐานในทุกการตัดสินใจไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างการกินอาหารไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการลงทุนหรือการเลือกแนวทางชีวิตพี่ก็อยากบอกว่าการคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำให้เรามองโลกได้กว้างขึ้นเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเอาตัวรอดและแก้ปัญหาได้ดีขึ้นครับสุดท้ายนี้พี่ก็อยากฝากไว้ว่าการคิดแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำให้เราฉลาดที่สุดแต่ทำให้เราผิดพลาดน้อยที่สุดครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการใช้วิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันที่พวกเราได้พูดไปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและหวังว่าทุกคนจะได้ฟังและลองเอาวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพราะว่าจะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลและปลอดภัยและก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเองใครอยากมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยหรืออยากขอคำแนะนำอะไรจากพวกเราก็สามารถแชร์กันได้เลยหรือว่ามีอะไรที่คิดว่าพวกเราต้องปรับปรุงสามารถติชมได้เลยครับส่วนพี่ๆน้องคนไหนสนใจ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้วิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันและอยากให้พวกเราทำคลิปนี้อีก หรือว่ามีเรื่องอะไรที่สนใจอยากให้พวกเรามาเล่าให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องเราด้วย และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และพี่นิ่มขอต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ